ในแรงกาย ในแรงใจ ในไฟฝัน ในมุ่งมั่น แห่งวันไหว ที่เบ่งบาน ในทักษะ ในสามารถอันเชี่ยวชาญ มารวมใจ มารวมกัน สามัคคี เสียงชม เสียงเชียร์ปรบมือให้สู้ไป เสียงดัง พลังใจ บอกเรา ให้ทุ่มทำทุกหัวใจ สง่างามโบกสวัย ในสายลม ทุกสายตา ได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ณตรงนี้ ราชภัฏอุดรธานีขอร่วมสร้างศักดิ์ศรีสถาบันเราให้เกริกไกร มุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันไว้ปลายทางมีเส้นชัยคือจุดหมายที่งดงาม วันที่หนุ่มสาวเป็นตะวันส่องชายคือที่สุดแห่งความหมาย
สำหรับในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ดอกจานบ้านเชียงเกมในครั้งนี้นะครับเรามีคติหรือคำขวัญประจำการแข่งขันก็คือ Spirit of the Game นะครับก็คือการเขาเรียกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ก็คือน้ำใจนักกีฬาในเมื่อการแข่งขันกีฬาทุกครั้งนะครับมันก็ต้องมีการปะทะอะไรต่างๆก็คือเราเล่นในเกมแข่งขันด้วยความมุ่งมั่นด้วยความจริงจังนอกจากนั้นก็มีการเป็นมิตรภาพแต่สิ่งหนึ่งในดังหลักของปรัชญาโอลิมปิกที่มีการเขาเรียกว่า excellence respect and friendship นะครับก็คือการมีความแข่งขันที่เก่งกาจอย่างนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากความเคารพแล้วก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับนอกจากนั้นคำว่า Spirit of the Game เราหมายถึงการมีความร่วมไม้ร่วมมือกันมีน้ำใจที่แชร์กันนะครับระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐทั้งทางจังหวัดหรือทางของกระทรวงต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะครับดำเนินการจากการแข่งขันและทางภาคเอกชนต่างๆมีการอำนวยความสะดวกหรืออนุเคราะห์ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายทางด้านวิทยุโทรทัศน์หรือทางด้านอุปกรณ์ต่างๆซึ่งทางมหาลัยราชภัฏอุดรธานีก็ขอขอบคุณมาในหน้าที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับการแข่งขันกีฬาทุกเกมนะครับล้วนสร้างประสบการณ์และสร้างการเรียนรู้ให้กับนักกีฬาที่ได้สัมผัสกับเกมเกมนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับหรือดอกจานบ้านเชียงเกมเป็นเกมที่สร้างนักกีฬาที่มีคุณภาพการเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพนะครับแน่นอนครับนักกีฬาที่มีคุณภาพก็ต้องรู้ถึงแก่นแท้ของความเป็นนักกีฬานั่นก็คือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆการเรียนรู้จากเกมการแข่งขันต่างๆสิ่งเหล่านี้นะครับผมอยากให้น้องๆนะครับนักกีฬาของจังหวัดอุดรธานีได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับได้หาประสบการณ์นะครับจากเกมนี้ให้ได้มากที่สุด
เมืองกีฬา Sport City เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่รัฐบาลมุ่งเน้นการพัฒนาทางด้านทรัพยากรมนุษย์ด้วยการส่งเสริมให้คนไทยในทุกจังหวัดมีสุขภาวะที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงสามารถที่จะนำกิจกรรมด้านการกีฬามาช่วยยกระดับเศรษฐกิจของประเทศเพิ่มมูลค่าและก็นำพามาซึ่งรายได้หมุนเวียนภายในประเทศ ที่มากขึ้นตามมาถูกพัฒนาเพื่อให้พร้อมรองรับกับการแข่งขันในทุกรูปแบบและก็ทุกระดับ
ดีมากเลยครับ ขอให้จัดงานแบบนี้บ่อยๆ จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดเมืองอุดรธานี ขอให้ปีนี้ ปังๆครับ
ในส่วนของฝ่ายกิจกรรมเชียร์และอาสาสมัครนั้น ในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ เราได้ระดมนักศึกษาบุคลากรและคณาจารย์กว่า สี่พัน คนที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากนี้แล้วเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของเราก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดี การสร้างบรรยากาศและความประทับใจให้กับทุกชนิดกีฬาให้กับผู้มาเยือน เพราะฉะนั้นเราเองได้มีการจัดตั้งศูนย์เพื่อที่จะประสานงานและดำเนินการในห้วงเวลาระหว่างการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มกราคมนี้ด้วย เพื่อจะได้มีความมั่นใจว่ากิจกรรมทุกอย่างในส่วนของกองเชียร์และอาสาสมัครจะมีการขับเคลื่อนไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยและสร้างความประทับใจ สร้างมิตรภาพและไมตรีจิตอันดีให้กับผู้มาเยือนทุกท่านครับ
เสียงชม เสียงเชียร์ปรบมือให้สู้ไป เสียงดัง พลังใจ บอกเรา ให้ทุ่มทำทุกหัวใจ สง่างามโบกสวัย ในสายลม ทุกสายตา ได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ณตรงนี้ ราชภัฏอุดรธานีขอร่วมสร้างศักดิ์ศรีสถาบันเราให้เกริกไกร มุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันไว้ปลายทางมีเส้นชัยคือจุดหมายที่งดงาม วันที่หนุ่มสาวเป็นตะวันส่องชายคือที่สุดแห่งความหมายให้ยุคสมัยได้นิยาม ที่หนึ่งแห่งชัยให้ทุกคนได้จดจำชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬา ในแววตา มุ่งไปยังณจุดหมาย มีเส้นชัยเป็นแสงทองแห่งศรัทธา มีน้ำใจ พร้อมพรัก นักกีฬา สร้างคุณค่าสถาบัน ให้เชิดชู เสียงชม เสียงเชียร์ปรบมือให้สู้ไป เสียงดัง พลังใจ บอกเรา ให้ทุ่มทำทุกหัวใจ สง่างามโบกสวัย ในสายลม ทุกสายตา ได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ณตรงนี้ ราชภัฏอุดรธานีขอร่วมสร้างศักดิ์ศรีสถาบันเราให้เกริกไกร มุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันไว้ปลายทางมีเส้นชัยคือจุดหมายที่งดงาม วันที่หนุ่มสาวเป็นตะวันส่องชายคือที่สุดแห่งความหมายให้ยุคสมัยได้นิยาม ที่หนึ่งแห่งชัยให้ทุกคนได้จดจำชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬา
กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ในครั้งนี้ ได้มีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ และมีจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในการแข่งขันกีฬาดอกจานบ้านเชียงเกม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุดรธานีได้เป็นเจ้าภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเจ้าภาพได้มีการจัดเตรียมความพร้อม ทั้งสถานที่การแข่งขัน การอำนวยความสะดวก และการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการแข่งขันทั้ง ยี่สิบเอ็ด ฝ่าย เพื่อให้การจัดงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพในการต้อนรับผู้เข้าร่วมงานแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ในส่วนของเจ้าภาพก็จัดการแข่งขันได้อย่างดี แล้วก็มีความพร้อมของสนามดีมาก
มีสนามครบพร้อมหลายสนามพร้อมให้หลาย ๆ มหาลัยได้ลงแข่งอย่างไม่ได้มีแบบ delay อะไรมากมายครับ แล้วก็มีกรรมการพี่ๆกรรมการพี่ๆบอยๆที่คอยช่วยเก็บบอลแล้วก็เช็คไลน์เช็คอะไรให้การแข่งขันมันแฟร์
แต่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภายในค่อนข้างที่จะไม่ค่อย เข้าถึงเท่าไหร่
จริงๆผมว่าที่นี่ก็ค่อนข้างเตรียมงานได้ได้ดีนะครับ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็เพียบพร้อมอะไรดีกว่า
ที่นี่นะครับชอบทั้งบรรยากาศบรรยากาศดีแล้วก็สถานที่โอเคครับดี
ที่ดีกว่านั้นนะครับ เจ้าภาพบริการรถรับส่งตลอดเวลาที่เราจะไปไหน อันนี้ให้ความร่วมมือดีมากเจ้าภาพ กรรมการนะมีธุระอะไรจะไปธุระอะไรข้างนอก หรือจะไปทำบุญเจ้าภาพก็หารถมาบริการให้
การจัดการแข่งขันผมคิดว่าสนามพร้อมมาก การจัดการแข่งขันค่อนข้างดีนะครับ เรื่องการจัดวางของร้านค้าอาหารก็ก็ดีมากๆนะครับ ถือว่าไม่สเปะสปะ เพราะว่ามันสามารถที่จะรวมเป็นจุดหนึ่งในการที่จะเข้ามาได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีอะไรไปผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างสะดวกสบายแล้วก็ง่าย แล้วก็มีอาหารมีอะไรมี food court มีเสื้อผ้าอะไรขายหมดเลยครับ มีพี่ๆมีพี่เทรนเนอร์มีพี่ที่คอยดูแลตลอดแล้วก็คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถเดินเข้ามาแป๊บเดียวห้าทีก็แจ้งได้แล้ว
ในเรื่องที่ไม่ happy เท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าเราเองมองดูว่าเรื่องการจัดการแข่งขันคราวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัว
รู้สึกว่าเหมือนคนอุดรก็ค่อนข้างเป็นกันเอง รู้สึกสบายๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศดีด้วย <laughs> ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างน่าแข่ง แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาแข่งในครั้งนี้ครับ
เจ้าภาพทำได้ดีมาก ดูแลได้ทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำน้ำนี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของนักกีฬานะครับ บริการได้ดีครับ ทั้งหมดมีทั้งในสนามนอกสนามให้บริการ เพราะฉะนั้นนักกีฬาและคนที่มาเดินดูแถวนี้นะครับ ถือว่าได้รับมีน้ำบริการได้เพียงพอ
ประทับใจหลายอย่างเลยนะ ที่นี่เหมือนบอกว่าสถานที่ก็รู้สึกค่อนข้างใหญ่ครับ เหมือนบอกว่าทุกอย่างมันดูพร้อมไปหมด แล้วก็คนที่นี่ก็ดูค่อนข้างน่ารักนะครับ ดู friendly ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนประทับใจกับหลาย ๆ อย่างที่นี่
ประทับใจน้ำใจนักกีฬาของคนที่นี่ค่ะ แล้วก็การมีมิตรไมตรีแล้วก็มีน้ำใจที่ดีของคนที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ
จากนี้ สิ่งที่สร้างทั้งหมดและสนามกีฬาที่เราเห็นได้มาตรฐานแข่งขันแล้ว หลังจากนี้นะครับ เราจะรักษาไว้ อย่างไรบำรุงรักษาไว้ไง ให้มันมีความคงทนถาวรตลอดไปเพื่อให้นักศึกษา เราได้ใช้และเพื่อให้รองรับการจัดการแข่งขันของจังหวัดในโซนแถวนี้ ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ตลอดไป
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ดีมากๆครับ
ผู้เข้าร่วมงานได้ฝากถึงเจ้าภาพว่าทุกๆ อย่างเป็นไปตามที่คาดหวัง รวมไปถึงกติกาและรูปแบบ เจ้าภาพได้ดูแลอย่างทั่วถึง อาทิ สวัสดิการในการดูแลนักกีฬา ผู้ดูแลสนามกีฬา การเดินทางมีการอำนวยความสะดวกในการไปสถานที่ต่างๆ สนามกีฬามีมาตรฐาน และอยากให้ดูแลรักษาเพื่อให้นักศึกษาสามารถเข้าใช้ได้ตลอด และสุดท้ายนี้ ขอให้เจ้าภาพประสบความสำเร็จในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นันทิการแสนอุบล ผู้สื่อข่าวฝึกหัด ซี เอ News วันนี้ดิฉันจะชวนทุกท่านไปพูดคุยกับบุคคล ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ค่ะ นั่นก็คืออาสาสมัครฝ่ายต่างๆ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิรมนอภิการจนกิจ นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการสาขาบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ เอ่ออาสามาทำหน้าที่พิธีกรเชิญเหรียญค่ะ ที่อาสามาเพื่ออยากจะฝึกการพูดค่ะเอ่อได้รับ เอ่อแบบความกล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจในตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจษฎาพรหงคำ ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นม สี่ทับสองค่ะ ก็ดูแลในส่วนต่างๆ เกี่ยวกับทะเบียนแล้วก็อุปกรณ์กีฬาของนักกีฬาค่ะ ก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอพี่ๆ ที่น่ารักที่คอยสอนงานแล้วก็คอยช่วยเหลือหนูค่ะ ก็คือประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาค่ะ เพราะว่าเป็นกีฬาระดับประเทศเลย แล้วก็ได้มาช่วยในส่วนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญมณีโคตรแสงอ่อนนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ก็อาสามาช่วยงานเรื่องเอกสารกับพี่ๆกองพัฒนานักศึกษาค่ะ ที่มาช่วยงานก็เพราะว่ามาหาประสบการณ์ชีวิตหาทักษะ แล้วก็ได้มาทำความรู้จักกับเพื่อนๆต่างมหาลัยด้วยค่ะ ก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆต่างมหาลัยนะคะ นานๆทีจะได้มีโอกาสมาพบปะกับเพื่อนๆต่างมหาลัยต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มหาลัยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวนริศราขุนค้านะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายสตนันท์ฝอยทองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญาพิมพ์สอนค่ะ พวกเรามาจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ อ่าในงานครั้งนี้นะคะ เรามาเป็นหน่วยปฐมพยาบาลค่ะ เหตุผลที่เข้ามาช่วยงานในตรงนี้นะคะ เรามาในนามหน่วยอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยค่ะ แล้วก็เราก็มีการทำงานชมรมอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยอยู่แล้วด้วยค่ะ
ทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะครับ ได้ความรู้จากอาจารย์พยาบาลนะครับ แล้วก็ คณะกรรมการชมรมได้ไปอบรมที่สาธารณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เป็นหลักสูตรกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ก็เราเรามองถึงคำว่าอาสาเนาะอาสามาทำด้วยใจครับ ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยนะครับ ที่เรามาทำจุดนี้เพราะว่าหนึ่งเรามีใจตรงกันนะครับ อุดมการณ์เดียวกันจากนักศึกษาเพื่อนักศึกษาและประชาชนครับ แล้วก็ได้ทำงานได้พัฒนาศักยภาพของชมรมนะครับ แล้วได้พัฒนาศักยภาพตัวบุคคลนะครับ รวมถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานข้างนอก รวมถึงพี่พี่พยาบาลที่ที่มาประจำจุดกับพวกเราครับ ได้ความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาศักยภาพของเราครับ
เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ กีฬารู้จักกีฬาใหม่ๆค่ะ แล้วก็มีการปฐมพยาบาลมีประสบการณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และในครั้งต่อไปดิฉันจะชวนทุกท่านไปพูดคุยกับใครนั้น ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ดอกจานบ้านเชียงเกมค่ะ
ภายใต้ความสำเร็จของการจัดงานกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ดอกจานบ้านเชียงเกม ซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดการแข่งขันกีฬากว่า สามสิบห้า ชนิด โดยมีนักกีฬากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มหาวิทยาลัยเข้าร่วมการแข่งขัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี แบ่งการทำงานร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี แบ่งหน้าที่ออกเป็น ยี่สิบเอ็ด ฝ่าย อาทิเช่น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่จัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์สื่อสารมวลชน และฝ่ายประชาสัมพันธ์กรรมการจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆ ฝ่ายการแพทย์อนามัย และฝ่ายตรวจสารต้องห้าม ทำหน้าที่ควบคุมการใช้สารและสารต้องห้าม คัดกรองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมการแข่งขัน จัดหน่วยงานแพทย์ประจำสนามแต่ละกีฬาทุกประเภท ความทุ่มเทของการจัดงานทุกหน่วยงานในการเตรียมความพร้อมดอกจานบ้านเชียงเกม เราจึงเห็นได้ว่า ฝ่ายสถานที่และสนามกีฬาทำหน้าที่จัดเตรียมอาคารและสถานที่ให้พร้อมกับการแข่งขัน การจัดเตรียมอุปกรณ์สนาม และดูแลความสะอาดบริเวณที่จัดงาน
ครับในส่วนของงานกีฬามหาวิทยาลัยนะส่วนที่ผมรับผิดชอบดูแลเรื่องอาคารสถานที่นะครับก็จะครอบคลุมไปจนถึงการดูแลเรื่องความสะอาดนะครับเรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆเรื่องระบบไฟเรื่องระบบประปาแล้วก็งานภูมิทัศน์นะครับซึ่งในแต่ละภาคส่วนก็จะมีคนที่มาเกี่ยวข้องอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับอย่างเช่นงานภูมิทัศน์ที่ดูแลเนี่ยก็จะดูแลรอบทั้งมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีการ จัดภูมิทัศน์ใน การเตรียมการต้อนรับนักกีฬาโดยเฉพาะด้วยนะครับอย่างเช่นด้านหลังของเราก็จะเป็นแปลงดอกคอสมอสนะซึ่งอย่างนี้เราจะต้องมีการวางแผนนะครับเพื่อมันออกดอกให้ทันในช่วงกีฬาของมหาวิทยาลัยนะครับ สำหรับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคก็ต้องมีเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ใช้ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยในครั้งนี้เนี่ยมีความกว้างขวางนะครับรอบมหาวิทยาลัยซึ่งเรามีจำนวนบุคลากรค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเราก็จะกระจายคนไปทำหน้าที่ให้เหมาะสมนะครับบางทีก็อาจจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอบ้างแต่ก็พยายามให้ นโยบายกับผู้ที่ปฏิบัติงานทุกคนว่าขอให้ทำด้วยความเต็มที่นะครับทำอย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราได้รับคำชมเชยนะจากนักกีฬาจากโค้ชว่าอาคารสถานที่ของเรามีความพร้อมนะครับมีความสะอาดแล้วก็เมื่อมีปัญหานะครับก็สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ ครับในการปฏิบัติงานของฝ่ายอาคารสถานที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิพรพันธุระนะซึ่งท่านรับผิดชอบดูแลในเรื่องของการในงานฝ่ายช่างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างประปานะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเรื่องของสนามนะครับซึ่งท่านก็ได้ช่วยเตรียมการมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็คุณวงเดือนนะซึ่งดูแลเรื่องแม่บ้านแล้วก็คนงานที่กระจายอยู่ตามสถานที่ตามตึกต่างๆนะครับซึ่งสามารถที่จะแบ่งงานกระจายงานได้อย่างดีทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากครับผมแล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณบุคลากรที่เกี่ยวข้องในฝ่ายนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสวนแม่บ้านนะครับแล้วก็รปภ.แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายอย่างที่สุดเลยครับผม
ในการจัดการแข่งขันแต่ละสนาม ทั้ง สามสิบห้า ชนิดกีฬา นอกเหนือจากกรรมการการจัดการแข่งขัน แล้วก็ยังมีผู้ดูแลความสะอาดของสนาม และผู้รักษาความปลอดภัย เป็นบุคคลส่วนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลัง ทำให้การจัดการแข่งขันที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ
ค่ะแม่ในช่วงงานกีฬาที่ผ่านมาฝ่ายสถานที่มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็เตรียมความพร้อมเรื่องทำความสะอาดก่อนล่วงหน้าค่ะ
แล้วแม่มีการไปทำความสะอาดอยู่ในสนามไหมคะ
มีค่ะทำทุกที่ก่อนที่จะไปก็เคลียร์ความสะอาดโรงแรมก่อนแล้วก็ไปโรงยิมหนึ่งโรงยิมสองแล้วก็หอประชุมขัดล้าง
ค่ะแล้วตอนเที่ยงพอทราบว่ามีสนามดนตรีแล้วก็มีพื้นที่ให้กินอาหารแม่มีการทำความสะอาดหลังเขากินไหมคะ
อ๋อนี้จะมีแม่บ้านตามจุดต่างๆที่ทำนะคะ
สำหรับความมั่นใจและความประทับใจนะครับ เพื่ออยากให้ผู้ที่มาเชียร์กีฬามาดูกีฬาในวันนี้ อยากให้มีความประทับใจทั้งทั้งชมทั้งเชียร์กีฬาและ การเข้าออกผ่านไปได้สะดวก
ความมั่นใจของเจ้าหน้าที่รปภที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะครับเต็มร้อยครับผมไม่มีการเหน็ดเหนื่อยครับก็ทั้งสิบวันก็ทำงานเต็มที่ครับ
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการจัดการต้อนรับแขกที่มาเยือน โดยมีนักศึกษาสาขาการจัดการการโรงแรม ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ที่คอยให้บริการและอำนวยความสะดวกกับแขกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแบ่งการทำงานเป็น สาม ช่วงเวลาคือ ช่วงเช้า ช่วงบ่าย และช่วงดึก นักศึกษาจะผลัดเวียนกันทั้งสี่แผนก มีทั้งแผนกแม่บ้าน ครัว บริการอาหารและเครื่องดื่ม ผู้จัดการพนักงานส่วนหน้า และมีอาจารย์ประจำสาขาเป็น manager นอกจากนั้นนักศึกษายังได้ประสบการณ์ในการทำงานอีกด้วย
พอทราบมาว่าครั้งนี้เป็นการลงสนามครั้งแรกแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของสาขาการจัดการโรงแรม อาจารย์มีระบบการจัดการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็อันดับแรกเลยนะ ก็คือการเตรียมนักศึกษา ซึ่งการเตรียมนักศึกษาเนี่ยเราค่อนข้างจะต้องจัดระบบค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเราต้องใช้นักศึกษาเวียนกะทั้งหมด สาม กะ ซึ่งมันจะเป็นกะเช้ากะบ่ายแล้วก็กะดึก ซึ่งการเตรียมนักศึกษานั้นเราใช้นักศึกษาทั้งสาขาเลย ตั้งแต่ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ตอนนี้ปี สี่ เราไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราใช้ทั้งหมด สาม ชั้นปี สาม ชั้นปีนี้ก็จะเวียนกันทั้งหมด สามถึงสี่ แผนก ก็จะมีแผนกแม่บ้าน แผนกครัว แผนก เอฟ แอนด์ บี แล้วก็แผนก Front Office สี่แผนกนี้อาจารย์จะมีการเลือกสรร ซึ่งเขาจะผ่านการเรียนในแต่ละรายวิชามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเตรียมนักศึกษา มีการเข้ามาเพื่อที่จะให้นักศึกษามาดูสถานที่ ซึ่งสถานที่ของเราก็จะมีทั้งห้องพัก มีทั้งห้องอาหาร มีทั้งห้องครัว แล้วก็มีทั้งพื้นที่คลีนข้างล่าง เพราะฉะนั้นการเตรียมนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างสำคัญ พอถึงวันจริง อาจารย์แต่ละท่านเขาก็จะมาดูแล อาจารย์ทุกคนจะเป็นเหมือน manager ก็คือเป็นหัวหน้างานของทุกๆแผนก ดูแลอาหารเช้าก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมอาหาร ซึ่งแผนกครัว ครัวจะมาดูแลตั้งแต่เช้า อาหารเราออกหกโมง แผนก เอฟ แอนด์ บี ก็จะมาทำในส่วนของ เอฟ แอนด์ บี และแผนก front ซึ่ง standby อยู่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะคอยดูลูกค้าแล้วก็คอยให้บริการลูกค้า และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้อีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกแม่บ้าน ที่คอยทำความสะอาดให้ ซึ่งตัวนักศึกษาที่อยู่ในแผนกแม่บ้านเนี่ยก็จะทำงานหนักไม่ต่างกับแผนกอื่นๆ เพราะฉะนั้นการเตรียมการนักศึกษานอกจากจะเตรียมความพร้อมด้านร่างกายแล้ว เราต้องเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ สิ่งที่นักศึกษาต้องมี สิ่งที่นักศึกษาต้องได้ก็คือการบริการล้วนๆ เนื่องจากสาขาการจัดการโรงแรมเนี่ยเป็นสาขาที่ต้องมีการบริการให้บริการ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามาครั้งนี้ สิ่งที่ได้อาจจะไม่ใช่ตัวเงิน แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ที่เราจะนำไปใช้ในอนาคต ประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้นักศึกษาที่จะไปฝึกงานในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะรับแรงปะทะแรงกดดันแรงต่างๆ ที่โดนมาได้ค่ะ
เราได้ความชัดเจนในการจัดการแข่งขันแล้วกับทางกรรมการมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทางสปวนะครับหรือว่าทางกกมทรวมถึงภาครัฐแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็เริ่มต้นกันประมาณสักเดือนมิถุนายนครับโดยประมาณนะครับโดยการนำเสนอกรอบงบประมาณในการที่ต้องจัดการแข่งขันทั้งนี้ทั้งหมดเพื่อที่จะให้มีการประสานงานร่วมกับทุกฝ่ายโดยหลังจากที่เราได้ดำเนินการช่วงต้นก็ได้ทำการจัดชุดคณะทำงานออกเป็น ยี่สิบเอ็ด ฝ่ายนะครับโดย ยี่สิบเอ็ด ฝ่ายนี้ก็ทำงานประสานกันร่วมกันทั้งหมดนะครับโดยให้ผู้บริหารของมหาลัยเป็นประธานในการจัดในทุกๆภาคส่วนนะครับเพื่อที่ให้งานเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นภาพรวมอันเดียวกันครับ พอหลังจากที่ได้งานมานะครับทุกคนเองก็ได้ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในมหาวิทยาลัยเองนะครับผู้บริหารนะครับคณาจารย์เจ้าหน้าที่รวมถึงนักศึกษาเราทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งในการที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพในกีฬามหาวิทยาลัยร่วมกันนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆการประสานงานกับทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนครอุดรธานีหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีรวมถึงงานส่วนราชการส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้มาร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางผู้สนับสนุนนะครับต้องยอมรับนะครับว่าครั้งนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนส่วนหลักๆที่เกี่ยวข้องก็คือในส่วนที่เป็นสปวนะครับที่เป็นหน่วยงานหลักที่ให้งบประมาณหลักของเรานะครับและก็ได้ดำเนินการในการที่ให้กรอบงบประมาณผ่านทางกกมทนะครับในการที่จะประสานในการจัดการแข่งขันทั้งหมดนอกนั้นยังมีทางสภามหาวิทยาลัยนะครับที่ได้ให้กรอบงบประมาณในการจัดการแข่งขันนะครับอันนี้เป็นภายในของเราเองนอกจากนั้นครับยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างอื่นอย่างที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับเทศบาลนครอุดรธานีรวมถึงหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้ให้ในลักษณะของการให้การประสานงานแล้วก็รวมถึงการให้การบริการที่ดีกับเราในการที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนอกจากนั้นมีภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง True นะครับทาง Central Plaza นะครับหรือทาง Centara Mountain นะครับแล้วก็อีกหลายภาคส่วนครับที่ร่วมเป็นสปอนเซอร์ร่วมกับเรานะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีร่วมกับเราเช่นเดียวกันครับ
ตลอดระยะเวลา สิบ วัน กับการทุ่มเทการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ภายใต้คณะกรรมการทั้ง ยี่สิบเอ็ด ฝ่าย ความทุ่มเทที่เกิดขึ้นทำให้การจัดงานกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบแปด ประสบความสำเร็จ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่ทำให้จังหวัดอุดรธานีกลายเป็นเจ้าภาพที่ดี และทำให้การจัดการแข่งขันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขอขอบคุณค่ะ
วันเวลาแห่งการทุ่มแรงใจ การรอคอยอาจเหนื่อยล้ามากมาย ประสบการณ์ที่สร้างมา การเวลาสร้างความยิ่งใหญ่ ให้เราเรียนรู้จดจำ เมื่อมีผ่านมาก็มีผ่านพ้นไป จะเลือกไขว่คว้าหรือจะยอมถอดใจ พิสูจน์ตัวเองพุ่งทะยานขึ้นไปดังใจสู่ในเกมเพื่อเกมกีฬา เกมกีฬาคือการแข่งขันคือรางวัลที่ต้องไขว่คว้าก้าวมาด้วยใจกล้าหาญคว้ามาด้วยใจ มันคือเกมที่ต้องเดิมพันคือรางวัลที่ต้องไขว่คว้าต้องไม่ยอมแพ้ต้องมีศรัทธาสู่จุดหมายอย่างตั้งใจของเกมกีฬาคือการแข่งขันที่ต้องไขว่คว้าที่ต้องเดิมพันของเกมกีฬาคือการแข่งขันที่ต้องไขว่คว้าที่ต้องเดิมพันเกมเกมของเกมกีฬา